สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับซ่องสอสับกิริยาเก่าครับวันนี้ เสี่ยหนอกลงหน้าดูนี่แล้วครับ คือเก่าครับพี่น้องนี่ สามเจ้าครับอันนี้เจ้าที่สามครับนี่แถวนี้ผมไถเบิด เบิ้งครับนี่ติดตีนอ่างเลยครับ ไก่สันเขื่อนเลยครับพี่น้อง อ่างเก็บน้ำครับชลประทานครับ เสี่ยหนอกครับผมให้เสี่ยหนอกไทยก่อนครับงานนี้ มันแกนไต่คือเอาพี่น้อง ถ้าแล่นรอบแรกได้แล้วก็ โอเคนะครับ รอบที่สองรอข้างขวามันไปเหยียบทางที่เราไถออกแล้ว มันก็ง่ายครับ เดี๋ยวให้เสี่ยหนอกไทยครับงานนี้เดี๋ยวเสี่ยหนอกจะไปธุระครับ พาลูกไปหาหมอ เดี๋ยวผมฉีไถ งานต่อไปครับ น่าจะเกือบ3 ไร่ครับตัวนี้ นี่เสียแหลมครับเสียแหลม คือจะบ่ได้ไทยแล้วครับเสียแหลมหน้าลม ให้เสียหนอกจัดการครับ ที่อยู่แล้วมาตัดผือออก <laughs> เขาบอกมาตัดผือออกมันไถยากเลย
มันเรียนอยู่เดียว
ฮะ
พัดไปไถยากนะ
บอถ้าบอมาตัดออกมันไถยาก
นะ
ครับ
มันมีงานหนึ่งเขาว่าเขาให้ขายให้งานนั่นเขาได้ป่ะ
ลงมาได้งานนั้น
ไม่อยาก
แล่นผ่านซื้อกันยังสิติดแล้ว <laughs> แม่นครับ
นะ เขางานหามเสีย
แม่นแล่นผ่านซื้อกันสิติดแล้วงานนั้น เอารถไถหน่อยอย่างเดียวเลย
ก็แค่รถไถหน่อยนะ ทาง
บอรถไถเดินตามอย่างเดียวแล้ว
ไปเดินตามนะ
แม่นมันต้องเอารถไถเดินตามงานนะขนาดลงมาของโรงเรียนซื้อยังสิติดแล้วตอนนั้น
นะ
<laughs> แม่น
เคยลงเลยเป็นบ่นี่
ไถ บอครับบ่ต้องไถ
มันสิลมอยู่ตัว
ให้เขาจ้างรถไถหน่อยมาไถเอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ไปยางเบิ่งก็ได้แต่มันโลมแห้งได้เขาลงมาเขาโรงเรียน
นะ
แม่นเขาเลี้ยวลงมาของมุมมันนะ เดี๋ยวให้พี่เขาไปเบิ่ง
ลงไปยังเงินให้มันเลยเด้อ
คันได้อยู่กันสิเมาเอาแล้วถ้ามันยากแห้งนะ
มันก็บอกอยู่ได้ว่า เขาเสียแค่บาทเก้าสินะ
แมนของโรงเรียนก็เมาเอาเด่น
นะเมากันนั่นน่ะ
แมน ถ้ามันยากแห้งก็เมาเอาแล้ว
แค่บาทของเรา
จักพี่เขามาจากบาทดู
ก็อยู่แค่เจ้าเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งมันเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่ง
ครับเดี๋ยวให้มันยางให้เบิ่ง มันเป็นดินขาวๆเลยตัวนี้ อีได้ทั้งรางเพราะว่ามันเป็นดินขาวๆเลย
เดี๋ยวมันจะอยู่
บ่ได้อีหลีด้วย
อ่า
<laughs> เขาเป็นดินขาวๆไงดอก
อ่า ซอยกันไถนะว่าเลย
แม่นสลับกันไทยเอา ไทยคนเดียวมันเมื่อย
เบิดแล้วนะ เบิดแล้วนะงวดเลย
เบิดได้โดดแล้ว
เบิดได้โดนละ
ก็ออกมาก็ส่ง2 ปีดิ ส่งงวด มันเป็นราคาเงินสด3 งวดเลย งวดแรกอะ ออกมาครับ เบิดพร้อมกันเขาลงหลวดละเพราะว่าออกคือกันเลย แต่เขาลงหลวดมันขั้นไงกว่า ออกมามือเดียวกันเลยพร้อมกันเลยมาส่งพร้อมกัน
รถคันใหญ่นี่เขาบ่หันลงหมดเลย
บ่หูแล้ว <laughs> รถคันใหญ่มันเสี่ยงวะ
อ่า เป็นยังไงไทย
อันนี้เขาถ่ายไปลง YouTube เลยนี่
โอ้เรือไม่ยังอ่ะ
ฮะ
เรือไม่ยัง
เอา
น่าจะอะไรนะ
เงิน US ด้วย
โอ้ยเนาะ
อีหลีด้วย
ไม่ได้ใจ
เดี๋ยวมันเพิ่มพูนมหาศาลมาเลยเลย
เด้
คนติดตามไลน์แห่งใดไลน์
อ่า
เอ็นเขาเบิ่งในโทรศัพท์นั่นเด็กหน่อยเบิ่งดีๆนั่นใน YouTube นั่นแดงๆนั่น
เอ้ย
เบิ่งของเขาปุ๊บเขาก็ได้เงินเลยว่ะ
เขาให้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
บ่ของเขามันกำลังเปิดสร้างรายได้ได้
อ่าแต่เขาเสียยังไง
บ่ แต่อันเก่านั่นขายไปละ <laughs> อันเก่านั่นได้เดือนละ5,000ขายไป20,000
อ่า
ขายไปอันหนึ่งละ คนเบิ่งหลายก็ได้หลาย
ยังเรียนหนังโซ่อยู่
ฮะ
ไอ้นี่
ลูกตะนายเด้ยมุน
โอ้ยจะมาใหญ่แห้ง ไม่ใหญ่เลย
ฮะเออ เนาะเขาว่าให้แพ้งานอะไรนะแม่
มาเลย
มึงไปเบิ่ง
ไม่ได้
เอองานยาๆน่ะ
เขาบอกว่าเอาเจ้าบาทก็ได้เขาว่า
เขาได้ตัดหรอ
บอกว่าได้ตัดแล้วนั่น หัวเราะ ของอนาถแม่
โอ้ย
เขาบอกว่า
หน้าไปอ่ะไม่เป็นหน้าผู้ใดอ่ะ
หน้าผิดนัด
โอ้
อนาถอันที่ว่า แต่บ้านมันไปไหนครับพี่น้องเขาทำคนละแหมบันดงแหม
อ๋อ
เบิ่งให้เด้อ
ทำมึงมัน ทำมึงมันไม่สิคำวะ
เออจะเบิ่งให้เด้อ
เออ
บอมึงยางไปเบิ่งก่อนมาไถมือได้ก็ได้
ว่า ว่าแล้วก็มือหลังหมดแล้วถ้ามาแถวของคู่ใหญ่กันอันนี้ก็ได้คู่ใหญ่
มีริมนะ ถ้าแม่นสิใช้ให้มันก็ใช้ได้ราคาให้มันบ่อยใช้ให้มัน
เดี๋ยวให้ลองไปเมืองก่อนยังไม่ได้ไปเมือง ทำไมว่ามันเป็นแบบนี้มันก็ไถได้อยู่นะว่ามันสิไถขี่ได้แค่นั้นแหละ
มันดินขาวนี่เหมือนเดิม
ผมเคยลงไปเลยเนาะ
แม่มันต้องลงไปยางมือก่อนไหม
เออลงไปยางมึงเด้อ
เสียน้องรับงานเพิ่มครับ นอนจะคล้องนามาครับ เอาคนมาส่ง ครับแล้วครับครับแล้ว เสียน้องสิไปเสกงานครับ สงสัยสิได้เมาสามสี่เจ้าอย่างนี้ครับไม่ไฟกาลงครับ เมาอย่างเดียวครับ แสบๆครับ นี่ครับ ประมาณ2 กับ 3 ไหลผมเมาเอา รอบละ1,500นะครับผมเมาเอา รอบละ1,500ว่า ไม่เห็นอย่างครับมันเหนียวเหนียวบางทีครับ อันนี้มันแล่นแล้วกันแล้วครับ แล่นรอบแรกแล่นยาก มีสลิงต้นรถครับ ต้นมือละโต้ครับบ้านใส่อยู่ครับเดี๋ยวสิหาดาก ใส่แป้นมันใหม่ครับ เพราะตัวเก่ามันเป็นน็อตใส่ทางกลางเลย นี่ครับ10 นาทีพอดีเสียนอกไทยแล้วงั้น ผมก็จะได้เห็นแล้วครับ มันแกนไต่ครับงานมันมีปัญหา แล้วเสียนอกแลนเบิ่งครับ ได้เสียนอกว่า ฝนตกมาขึ้นก่อนครับมันเลยน้ำไหลครับ แต่ผมว่าเฮ็ดง่ายเด้น้ำไหล น้ำน้อยเฮ็ดยากครับมันเหนียว คือตอนนี้ผมมาไถเห็นบ่ตอนนี้เหนียวโคโลฮิเลเลยครับ <laughs> มันงันโล่งครับเขียวๆจงไว้มันนวมเนียม ลงบ่ได้ครับ มือเลยครับย้อนแสงพระอาทิตย์ บรรยากาศดีครับคุณครับวัด อยู่ข้างปะไอ วัดอยู่ข้างไอ อ่างเก็บน้ำครับ อันนั้น มอไซค์ล้องแดงผมว่า ครูใหญ่นรินทร์เพิ่นสิมานำผมแต่นานนะ <laughs> หน้าประมาณไหลนึงครับผมเมาเอาหล่อละ800ครับ <laughs> มันเหนียวแฮงครับลมน้ำ เสียงครับเสียง ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับผม